สวัสดีครับ ผมผู้พันเขี้ยวทอง วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน ArtVentureNFT แอปพลิเคชันนี้คือเครื่องมือเชื่อมต่อระหว่างโลกเสมือนและโลกแห่งความจริง ซึ่งมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอยู่หลายอย่าง ผมจะขอแนะนำความสามารถของแต่ละฟีเจอร์แบบเจาะลึก ฟีเจอร์แรกมีชื่อว่า ArtVentureNFT Gallery ทำหน้าที่แสดงผลศิลปะ AR ที่ต่อยอดมาจากผลงาน physical ที่ไม่เคลื่อนไหว ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลสแกนที่มาพร้อมเอฟเฟกต์แสงสีเสียงที่ออกแบบโดยเจ้าของผลงาน นอกจากผลงานศิลปะร่วมสมัยแล้ว ยังมีฟีเจอร์เทวตาศิลปาคมที่ทำหน้าที่แสดงผลศิลปะ AR ของผลงานประเภทพุทธศิลป์หรือศิลปะที่ต้องด้วยมนต์พระคาถา โดยจะแบ่งออกเป็นภาพวาดภาพพิมพ์ดิจิทัลที่ทำหน้าที่แสดงผลศิลปะ AR ของผลงานประเภท Painting และพุทธศิลป์ที่ใช้แสดงผล AR ประเภทประติมากรรมและ amulet ที่ผมแนะนำไปเป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้น แล้วพบกับผมผู้พันเขี้ยวทองได้ใน